ใครจะไปคิดว่ารถยนต์ก็เป็นฮีโร่ของโลกใบนี้ได้ ไม่ใช่แค่เพราะการเปลี่ยนจากรถสันดาปเป็นรถไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ แต่เพราะหลายค่ายเปลี่ยนจากการผลิตที่คำนึงถึงแต่คุณภาพสินค้า เป็นการผลิตสีเขียวที่คำนึงถึงการดูแลโลกอย่างยั่งยืน โดยเพิ่มการใช้พลังงานหมุนเวียน อย่างพลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานอื่น ๆ ในกระบวนการผลิต การรีไซเคิลวัสดุเก่ามาใช้แทนทรัพยากรใหม่ การลดการปล่อยคาร์บอนให้เป็นศูนย์ รวมถึงลดขยะ ลดการผลิตซ้ำ และใช้โมเดลเศรษฐกิจหมุนเวียน ตัวอย่าง ห้า แบรนด์ดัง กับสิ่งที่พวกเขากำลังทำตามแนวคิดอุตสาหกรรมสีเขียวเพื่อความยั่งยืน ได้แก่ BYD โรงงานผลิตใช้พลังงานหมุนเวียนเต็มรูปแบบ มีการรีไซเคิลแบตเตอรี่เก่า อุปกรณ์ภายในรถผลิตจากวัสดุธรรมชาติ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตั้งเป้าให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของอุปกรณ์ในรถผลิตจากวัสดุรีไซเคิลภายในปี สองพันสามสิบ ใช้พลังงานหมุนเวียนในโรงงานผลิต ทำโครงการ iVision Circular Concept Car ที่รีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Tesla โรงงานผลิตใช้พลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานสะอาด พัฒนาแบตเตอรี่ที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้หลายรอบ มีการรีไซเคิลแบตเตอรี่ในระบบปิด Toyota เน้นการรีไซเคิลวัสดุและชิ้นส่วน โรงงานผลิตใช้พลังงานสะอาดและระบบน้ำวนซ้ำ มีโครงการวิจัยพลังงานไฮโดรเจน และพัฒนารถยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ Volvo ตั้งเป้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันสี่สิบ ใช้พลาสติกรีไซเคิลในรถยนต์มากขึ้น มีโครงการนำชิ้นส่วนจากรถเก่ากลับมาใช้ใหม่